มีเมียเมื่อไหร่อ่ะ
Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ
เอาเลย
เอาเลยนะเดี๋ยวขอไปทางนี้
ไม่ดับนะ
อธิษฐานก่อนนะครับผมปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะ มีความ ในใจในใจอ่ะ ก็ขอให้ผมนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับมี เอฟ ซี ที่อยู่นะครับผมโชว์เยอะๆสุขภาพร่างกายร่ำรวยนะครับผม
พี่ด้วยพี่ด้วย พี่ด้วย
สุขภาพดีนะครับผมมีเงินใช้ความรักที่มีความสุขนี้ก็ขอให้สมปรารถนา
แฟนสวยด้วย
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมครอบครัว มีแต่อยู่ดีกินดี นะครับผมแฟนคลับทุกคนที่น่ารักนี่เราเราอธิษฐานในใจนะครับก็ ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับก็หวังว่าจะอยู่กับเราไปนานๆนะ ก็ถ้าฟ้ามีตานะก็ขอส่งให้เราเกิดมาอีกรอบนึงนะนะครับผม มีความสุขมากๆแล้วกันนะไอ้ไบร์ท โอเคไหมนะ ขอบคุณครับ
มีแฟนสวยไง
สาธุ มีแฟนสวยๆด้วย
เอาเลย เย้
ขอบคุณครับ
อ่ะ เดี๋ยวคุณพ่อก่อนคุณแม่ก่อน
เหมือนทอมเนาะ ชอบทอม เหมือนทอมมันไม่เหมือน
อ่าลำดับต่อไปครับ เดี๋ยวขอ
ขอบคุณคร
ขอัเชิญคุณพ่อนะครับป๊าป๊านะครับอวยพรให้ไบรท์หน่อย
บ
อวยพรป๊าทีม้าที
พ่อผมไม่ดี
เอาให้ม้ารวมเลยครับม้าสองทีเลยครับ
เอามาคนเดียวพอ
เอา อ่า มาด้วยสิ
ครอบครัวเราพูดเก่งทุกคน
อ่ะมามา มาพูดแทน
รู้สึกดีใจมากนะคะวันนี้ ที่ทุกคน ให้คำอวยพรดีๆกับไบร์ทนะฮะ ถ้าไม่มีทุกคนในวันนี้นะคะคงไม่มีโอกาสดีๆแบบนี้เข้ามานะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนที่ไบร์ทมีความสุขเช่นกันนะคะ
เย้
เออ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 ดีดีดี
มีอะไรจะพูด
ไม่มีอีกเหรอมามาไม่มีอีกเหรอ
มีอะไรจะพูดกับคุณแม่ไหมครับมาพูดพูดกับมาม่าไหม
เขามีในใจกันอยู่แล้วนี่ ถึงแม้ว่าจะพูดน้อยแต่ความรักมากกว่าครอบครัวอื่นอีก
อ่า
บอกตรง
อ่ะ
จริงๆบอกตรงๆ ป๊าป้าเหรอ
ป๊าพร้อมไหมครับ มีคน request เยอะมากเลยครับ ให้ป๊าพูดสามคำก็ได้อ่ะ
รักไปนะ สวัสดีค่ะ
ช่วยเยอะมาก
บอกรักเน็ตก็ได้ สวัสดีครับ
อ่าพูดนิดนึงอ่าปรบมือปรบมือ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
อ่าพูดแล้วนะครับ พูดแล้วนะ ถือว่าพอใจนะครับ โอเค เอาบิ๊กด้วย พี่บิ๊กด้วยครับอ่ะ
คือขอบอกว่าที่บ้านนี่เราเกี่ยงกัน อย่าใครพูดใครพูดใครพูดไม่เอาไม่เอาพูดไม่พูดแต่เราพูดหมด
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ แล้วก็อยากจะอวยพรให้ไบร์ท เอ่อน่ารักอย่างนี้ไปนานๆกับแฟนคลับนะครับ แล้วก็ขอให้มีงาน ไหลเข้ามาทุกวันทุกวันนะครับ
อ่าปรบมือด้วยครับ โอเค ต่อไปเป็นการตัดเค้กเนาะ ตัดเค้กดีกว่า โอเคขอเพลงเพลง